สวัสดีค่ะอาจารย์แม่นะคะ เคยไหมเวลาที่เราล้างหน้าแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าผิวแห้งหยาบเหมือนผิวขาดน้ำบางครั้งที่เพิ่งล้างหน้ามาใหม่ ใช้โฟมล้างหน้าที่เคยใช้อยู่นานๆนะรู้สึกผิวบางขึ้น เวลาเดินออกไปหาแดดเนี่ยแสบหน้ารู้สึกเหมือน burn ยิ่งใช้ไปผิวก็ยิ่งบาง แห้งเป็นขุย มีปัญหาเรื่องผิวบอบบางแพ้ง่าย แต่ยังอยากใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาช่วยในการผลัดเซลล์ผิวหน้า ก็ไปเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่เขามีส่วนผสมของ AHA BHA กับทำให้ผิวบางมากขึ้น อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ มนตรา Advanced Facial Cleanser Foam หลอดเนี่ยช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างที่ครูบอกมาได้เลย ผลิตจากโรงงานผลิตคอสไนประเทศเกาหลีใต้ มีซัมซุงการันตีให้ PHA ที่มาจากข้าวโพดเป็น PHA จากธรรมชาติ 100% คุณสมบัติของการผลัดเซลล์ผิวระหว่าง PHA AHA PHA มีการผลัดเซลล์ผิวที่บอบบางที่สุดไม่ระคายเคืองผิว หลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยผิวเราจะไม่ไวกับการที่เราออกไปเจอแดด จะไม่เกิดอาการ burn จะชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวของเราเนี่ยให้ช้าลง เข้าบำรุงไปในตัว ฉะนั้นเนี่ยปกป้องผิวเราในชั้นหนังกำพร้า ผิวสว่างใสเนียนนุ่ม ชุ่มชื้นริ้วรอยก็ลดลง มีสารสกัดจากส้มผล เพิ่มพลังในการต้านอนุมูลอิสระไปอีกเยอะมาก ที่สุดเลยก็ตรงที่เขามีส่วนผสมของเพปไทด์จากต้นมอริงกา เพปไทด์จะช่วยให้เราทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกแล้วก็อ่อนโยน ปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวได้อีก ผิวเราจะอ่อนนุ่มลดการเกิดสิวนะที่สำคัญ ลบรอยจุดด่างดำลดการสร้างเม็ดสีเมลานินได้ด้วย เขายังมีส่วนผสมของน้ำมันจากดอกชื่อวกิด้วยช่วยในการที่จะต้านอนุมูลอิสระได้เยอะมาก ผิวเราจะนุ่มชุ่มชื่นแล้วกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่ายใช่ไหม มีอลันโทอินด้วยนะ เขาจะช่วยทำให้ผิวเราเรียบเนียนผิวชุ่มชื่น ลดการระคายเคือง ลดอาการแพ้เหมาะมากเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวบอบบาง แพ้ง่าย ผิวของคนที่เคยใช้ AHA มาก่อนแล้วมีอาการแพ้มีแสบคัน ร้อน ผิวลอกสีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวหมองคล้ำ ผิวอักเสบ แห้งกร้าน ผิวมีริ้วรอย ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ พาราเบน หรือฟอร์มาลดีไฮด์เนื้อครีมเขานะ เนียนนุ่มมาก หลังล้างหน้าใช่ไหมผิวนุ่มชุ่มชื้นมาก เป็นโฟมล้างหน้าที่บำรุงผิวตั้งแต่ขั้นตอนแรกมนตรา Advanced Facial Cleanser Foam โฟมล้างหน้าที่ดีที่สุดสำหรับคนที่รักผิวดูแลผิวหน้าทุกคน ทักแม่มดออนไลน์ที่แชร์คลิปนี้ได้เลย